สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรจัดกิจกรรมพิธีเปิดกระปุกออมสินปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือนขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้จัดกิจกรรมเปิดกระปุกออมสินปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือนขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นการสร้างความสามัคคีให้แก่ประชาชนในชุมชน โดยนำแนวคิด บวร บ้าน ชุมชน วัด ศาสนสถาน โรงเรียน ส่วนราชการ รวมทั้งองค์กรทุกเครือข่ายในพื้นที่มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ พอมี พอกิน พอใช้ มีภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทยอันดีงาม จัดทำบัญชีได้ใช้ข้อมูลทางบัญชีในการวางแผนประกอบอาชีพเป็นอันจะส่งผลให้ชุมชนมีความเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน โดยพิธีดังกล่าวดรวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์โครงการและได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีณลานอเนกประสงค์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom Meeting มายังชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ในการนี้สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรนำโดยนางสาวนันทิดาวิชัยผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ได้ร่วมรับชมและจัดกิจกรรมเปิดกระปุกออมสินพร้อมกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มียอดเงินออมรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดชุมพรผู้นำชุมชนครูบัญชีอาสาเกษตรกรและประชาชนชุมชนบ้านพรุตะเคียนอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดโครงการณสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร